อ่าสวัสดีค่ะทุกคนดูไหมคะ วันนี้ยังเหมือนเดิมค่ะ ตลาดนัด
เอามาจากสวนเนี่ย
รู้สึกว่าจะเงียบเหงา
บ้านบางงานให้พี่น้องออกมาหาแม่
จะเงียบเหงาผิดปกติเลย
เงียบแต่ดีนางเดี๋ยวหากัน
มีแต่แม่ค้า มีแต่แม่ค้าแต่ไม่มีคนซื้อ <laughs> ตอนนี้แม่ค้า รอแต่ลูกค้าอยู่ค่ะ ตั้งแต่บ่ายสองโมงมาป่านนี้ยังไม่มีลูกค้ามาเดินเลย ดูสิคะเดี๋ยววันนี้จะได้ค่ากับข้าวหรือเปล่า อืมเศรษฐกิจย่ำแย่
ซื้อเด้อค่ะอย่าขายอย่าขาย
ชีวิตประชาชนก็แย่
อย่าซื้อเด้
แต่จะโทษใครเนาะ
อย่าซื้อมาหลายเลยเด้อมันหนักเปล่าทางนี้พร้อม
นะคะ เงียบเหงาเลย เพราะปากท้องต้องอยู่ต้องกินทุกวันจำเป็นต้องออกมา ได้เท่าไหร่ก็ดี แต่วันนี้จะได้ สักกี่ร้อยยังไม่รู้เลยค่ะ นี่นะคะ อ่า ดูความเงียบเหงาของตลาดนัดคลองถม
เดี๋ยวกลับขึ้นไปยังบุกพอมาหอตลอดก็เสียงเฮือ สุด
วันนี้ตลาดนัดบ้านซาด
สวยก้อนให้กลับตัว
อำเภอพุทธไธสงค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์ เงียบเหงาอย่างที่เห็นนี่เลยค่ะ นี่ค่ะ แม่ค้าขายผัก เงียบเหงาซีรีเลยบ่มีคนมายางเลยทีเนี้ย
อืมมันทันมาทำก่อน
<laughs> ครับ
ช่วงนี้มันฮอนอยู่
เนี่ยลูกค้ามาผู้นึงแล้วเนี่ย เห็นไหมคะ ไม่รู้จะอยู่รอดกันหรือเปล่า ไม่รู้จะอยู่รอดกันหรือเปล่า ขายผัก ขายรองเท้า ขายปลา เงียบเหงาทุกร้านเลยค่ะ เพราะพิษโควิด แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ต้องสู้ๆ อ่า วันนี้คลิปนี้มีแค่นี้นะคะ